ย้อนรอยเรื่องเล่าเรื่องตึกร้างหลังบ้านตึกร้างที่ได้ประสบพบเจอมีความน่ากลัวถึงขนาดที่เจ้าของตึกยังต้องยอมปล่อยเป็นตึกร้างภาพและข้อมูลที่หยิบยกมาไม่ใช่เหตุการณ์ในเรื่องเล่าหลายๆท่านคงนึกถึงบรรยากาศบ้านร้างตึกร้างสิ่งก่อสร้างทั้งที่ยังสร้างไม่เสร็จหรือบางทีสร้างเสร็จเรียบร้อยแต่กลับถูกปล่อยให้รกร้างกลายเป็นซากปรักหักพังไม่มีกลิ่นอายของผู้คนสร้างความวังเวงให้กับผู้คนที่อาศัยอยู่ละแวกนั้นยิ่งในยามค่ำคืนด้วยแล้วจำเป็นต้องผ่านหรือสัญจรไปมามันวิววิววังเวงยังไงชอบกลพอพูดถึงเรื่องตึกร้างเลยนึกถึงตึกอลังการระฟ้าที่หนึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองธุรกิจที่มีทุนสร้างหลักพันล้านบาทแต่กลับถูกปล่อยทิ้งตั้งตระหง่านรกร้างมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีเนื่องจากปัญหาหลายๆด้านรวมทั้งปัญหาพิษเศรษฐกิจปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ด้วยความที่ตึกนี้มีความอลังการใหญ่โตทำเลดีวิวแม่น้ำจึงเป็นแลนด์มาร์คขนาดย่อมๆของเหล่าบรรดากราฟฟิตี้นักกดชัตเตอร์ทั้งหลายที่เข้ามาเก็บภาพเก็บบรรยากาศทั้งกลางวันและยามค่ำคืนจนทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อมีผู้เลือกสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สุดท้ายของชีวิตจนเป็นข่าวโด่งดังทั่วโลกเมื่อหลายปีที่ผ่านมาทำให้ตึกระฟ้าแห่งนี้มีฉายาว่า Ghost Tower นอกจากพิษเศรษฐกิจแล้วยังมีอีกหนึ่งความเชื่อที่ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ต้องอาถรรพ์กลายเป็นสถานที่รกร้างและไม่สามารถทำการสิ่งใดได้เลยตึกนี้ถูกสร้างขึ้นใกล้ๆกับวัดอารามหลวงด้วยความที่ตัวตึกมีขนาดใหญ่โตสูงถึง สี่สิบเจ็ด ชั้นยังไม่นับรวมชั้นใต้ดินอีกสองชั้นทำให้เงาของตึกไปพาดผ่านบทบังวัดซึ่งภายในวัดมีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่อีกทั้งยังมีเรือสำเภาพระเจดีย์ที่ในหลวงรัชกาลที่สามทรงรับสั่งให้สร้างขึ้นถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในพื้นที่ให้ความเคารพนับถืออย่างมากความเชื่อนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ตึกระฟ้ากลายเป็นตึกอาถรรพ์และถูกปล่อยทิ้งร้างมานานร่วมกว่า ยี่สิบ ปีไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามจะพิษเศรษฐกิจหรืออาถรรพ์ของสถานที่ที่ทำให้ตึกแห่งนี้กลายเป็นสถานที่รกร้างและยิ่งมีประวัติการตายมีสิ่งลี้ลับยิ่งเชิญชวนบรรดาผู้ที่ชื่นชอบการลองของการสัมผัสวิญญาณต่างๆเป็นอย่างดีความน่าหวาดกลัวน่าวิตกกลับไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับเท่านั้นแต่อย่าลืมว่าตึกร้างสถานที่รกร้างคือสถานที่ที่ไม่ได้รับการบูรณะซ่อมแซมย่อมมีสภาพสึกกร่อนไปตามกาลเวลายิ่งยามกลางค่ำกลางคืนแสงสว่างส่องไม่ถึงการมองเห็นไม่ชัดเจนด้วยแล้วอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆหรือพลัดตกลงมาได้ และสิ่งที่สำคัญทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นตึกร้าง บ้านร้าง โรงงานร้าง โรงพยาบาลร้าง สถานที่รกร้างต่างๆ ล้วนมีเจ้าของทั้งสิ้น ควรได้รับการอนุญาตจากเจ้าของสถานที่นั้นๆ เสียก่อน